อืม เป็นผึ้งที่มีน้ำหวานกับด่างอยู่นำกัน ผึ้งโพรง หวานเยิ้มวะ และนี่ก็คือเป้าหมายของเราค่ะทุกคน ผึ้งโพรงตัวนี้ในวันนี้เราก็จะมาทำการเอาผึ้งโพรงค่ะทุกคนมาดูกรรมวิธีไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะ และณเวลาที่เราเอาผึ้งตอนนี้คือประมาณบ่ายโมงนั่นเองค่ะทุกคนแดดคือร้อนมากบอกเลย วิธีแรกเราก็จะจุดไฟที่หญ้าแห้งแล้วใช้การรมควันเอานะคะ ทุกคนแหย่ลงไปในรูของผึ้งเพื่อให้เกิดควันแล้วน้องผึ้งพอน้องผึ้งรู้สึกได้กลิ่นควันก็จะบินออกมา บางตัวก็บิน บางตัวก็ไม่บิน บางตัวก็รู้สึกมึนๆ ก็เหมือนคนที่โดนลมควันนั่นแหละค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆแกะ ค่อยๆแงะตามรูตามซอกดูว่าสภาพรังผึ้งเป็นยังไงบ้าง น้องมีความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน และนี่เมื่อเรารมควันไปสักพัก เราก็ค่อยๆแงะและดูว่าน้องผึ้งอยู่ในลักษณะแบบไหนค่ะทุกคน เราถึงจะสามารถเอารังของน้องออกมาได้
แตกไปแล้วน้ำหวาน
นี่คือหัวน้ำหวานแรกที่เราได้ออกมา บอกเลยว่าน้ำหวานน้ำผึ้งเดือนห้าจริงๆค่ะทุกคนดูแม่ผึ้งก็ยังบินตอมโยงง <laughs> แต่เมื่อน้องผึ้งถ้ารังไหนดุบอกเลยว่าจับแบบนี้ไม่ได้นะ
สุดยอด มีแต่ดินเลย เนี่ยน้ำหวาน
ได้มาหลายแม่แน่นอน แต่ถ้ารังไหนเขาไม่ค่อยดุก็จะอยู่ประมาณนี้ ค่อยๆไล่ ค่อยๆใช้มือปัดน้องก็ค่อยๆจะ
หัวน้ำหวานใช่ไหมเนี่ย
นี่รัง
ค่อยๆบินออกไปจากรังของน้อง
น้ำหวานร่วง หัวน้ำหวาน
และนี่คือรังแล้วก็หัวน้ำหวานเขาจะอยู่ด้วยกันนะสำหรับผึ้งโพรง ผึ้งโพรงนี้เราก็ได้มาเยอะพอสมควร